อ่ะก็สวัสดีครับ ตอนนี้เกม Monster of God ก็คือขุดเหรียญ O mog นะครับ ตอนนี้มีการอัปเดตการยืนยันของภายในสิ้นปีนี้ ก็ถ้าเราไม่ยืนยันก็จะหาย อาจจะได้ถึงมกรานะครับ ให้เรากดตรงกล่องของขวัญเนี่ย อันนี้ผมกดไปแล้วมันก็เลยเป็นยืนยันไปแล้ว ถ้าใครหาไม่เจอก็นี่เลยครับ กดตรงรูป monster เรา แล้วก็จะมีให้เลือกยืนยันตรง เค วาย ซี นะครับผม เพื่อเป็นการยืนยันละตัวตนของเราเพื่อที่จะรับเหรียญเข้าไปในเกมนะครับ ก็การยืนยันก็จะมีการถ่ายรูปพวกบัตรประชาชนต่างๆนะครับผม แล้วก็มีการกรอกแบบฟอร์มชื่อของเราให้ตรงกับพวกบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็อัปโหลดรูปของเราเองว่าตรงหรือเปล่าเขาก็จะมีการให้เราอัปโหลดถ่ายรูปของเราเองเนี่ยลงไปนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็อย่าลืมใครที่เป็นสมาชิกของผมและติดตามช่อง YouTube ของผมก็อย่าลืมไปกดยืนยันก็ด้วยนะครับผม ก็ภายในสิ้นปีนี้ แต่ว่าปีหน้าก็น่าจะเลทได้นิดหน่อยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ